บางคนเนี่ยเน็ตเคยเห็นก็มีมาคอมเมนต์มาแชร์หรือมีมาแบบพูดคุยกันบ้างแม้กระทั่งคนรอบข้างอะค่ะคุณหมอคือเขาบอกว่าแบบตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ยกลัวมากกังวล4
ใช่
เดือนแล้ว5 เดือนแล้วยังไม่ได้ปรับเครื่องมือเลยจนถึงขั้นแบบยางมีปัญหาแล้วอย่างเงี้ยคุณหมอแนะนำยังไงบ้างคะมันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าคนไข้มีความจำเป็นจริงๆอะนะคะที่มาไม่ได้ก็
ค่ะ
สมมุติว่าต้องกักตัวอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
คนไข้ก็รีบรีบทำนัดเข้ามาให้เร็วที่สุดอะหลังจากที่เรากลับมาทำได้อะค่ะคือแนะนำว่าไม่ควรขาดการรักษาเนาะ
ค่ะ จริงค่ะเห็นด้วยมากๆเพราะว่ามันส่งผลเสียส่งผลกระทบมากกว่านะคะเดี๋ยวเวลาแก้ไขมันก็จะค่อนข้างลำบากเหมือนมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ค่ะและที่สำคัญถ้าเกิดว่าคนไข้ที่ไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกแหละไม่มีปัญหาแต่คนไข้ที่ต้องกักตัวหรือป่วยหรือ test ออกมาแล้วว่าผลเป็นแบบ positive ว่าคุณวินิจฉัยว่าคุณเป็นโควิดอย่างเงี้ยก็จะต้องกักตัวแล้วก็ทำ home isolation 1เดือนหลังจาก1เดือนแล้วก็คือสามารถที่จะมารักษาได้ตามปกติถูกต้องไหมคะตามคำแนะนำเนาะ
ใช่